ท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับไปมอบถุงยังชีพให้กับผู้แทนสถานีตำรวจไปแจกประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมครับ ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอ่างทองอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองพลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดกิจกรรมจิตอาสาภัยพิบัติพร้อมกันนี้ท่านก็ได้มอบสิ่งของเพื่อเยียวยาความเดือดร้อน ให้กับข้าราชการตำรวจแล้วก็ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง โดยมีพันตำรวจเอกมงคลภูวประภาชาติรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอ่างทองพร้อมด้วยตัวแทนข้าราชการตำรวจจาก 13 หน่วยงานเข้าร่วมพิธี ท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านก็เปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายราชสักการะพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจากนั้นกล่าวเปิดพร้อมกล่าวคำปฏิญาณตนเราทำความดีด้วยหัวใจ3 ครั้ง จากนั้นท่านก็ได้มอบถุงยังชีพให้กับผู้แทนสถานีตำรวจเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในพื้นที่ของจังหวัดอ่างทองครับ